รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งกันตามสบายลงถนนลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ขยะคือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นทั่วโลก อันเกิดจากฝีมือมนุษย์ และเป็นปัญหาสำคัญลำดับต้นๆของประเทศไทย ซึ่งเกิดจากการบริหารจัดการที่ไม่ดีพอของแต่ละพื้นที่ นอกจากการจัดการขยะแล้ว การอนุรักษ์พลังงานก็ควรดำเนินการไปพร้อมๆกัน วันนี้เราจะพามาชมความสำเร็จของการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร ซึ่งเกิดจากพลังการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียน รวมไปถึงการขยายผลของศูนย์เรียนรู้พลังงาน ที่เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้ค่ะ
ค่ะพี่ต้อยคะเดี๋ยวให้พี่ต้อยเล่าถึงการดำเนินงานเกี่ยวกับขยะที่อยู่ในท่าข้ามอำเภอปะเหลียนหน่อยค่ะพี่ต้อย
ค่ะ ก็ของเราเนี่ยเริ่มต้นจากสถานการณ์การ ขยายครัวเรือนขึ้นเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ปี 552 52 เราก็เห็นแล้วว่า ตำบลท่าข้ามเรายังไม่ได้จัดการด้านการขยะ
อืม
เวลามีงานแต่งงานลงเต็นท์ขยะจะมาละ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือตรงนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำยังไงอ่ะบ้านเราจะมีการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ ยิ่งถ้าวันไหนฝนตกขยะสะสม
ค่ะ
ก็จะส่งกลิ่น เราก็เลยมาคุยกัน แบบชาวบ้าน
ค่ะ
ก็มารวมกลุ่มกันได้ 24 คนตั้งแต่ปี 52 ตอนรวมกลุ่มกันนั้นยังไม่มีอะไรเลยนะ
อื ม
แต่ว่าจะทำยังไงเราจะทำเรื่องขยะได้
ค่ะ
ปีแรกเราได้ขยะ 17 ตัน ขยะรีไซเคิลนะ เรามาคัดแยกก่อน เราได้ 17 ตัน
อืม
เราก็เลยมองว่า โอ้โห ขยะเราเฉพาะหมู่ 5 มันเยอะขนาดนี้หรอ กำไรจากขยะคราวก่อนนั้นเป็นหมื่น
ค่ะ
นะคะ เพราะแต่ก่อนเรายังไม่มีการฝากเก็บ เรามีแต่ขายไปให้เงินสดไป
ค่ะ
ทีนี้เราก็มารู้จักกับเครือข่ายที่เราทำร่วมอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมภาคที่ 15 ภูเก็ต
อืม
แล้วก็กระทรวงทรัพย์ของจังหวัดตรังนะคะ
ค่ะ
ทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ ให้โครงการอบรมการคัดแยกขยะ เราก็มานำร่องก่อน 30 ครัวเรือนก่อนนะคะ
ค่ะ
เริ่มเอาครัวเรือนที่สนใจเข้ามาก่อน จากนั้นมาก็จะมีด้านสิ่งแวดล้อม ด้านทสจ.จังหวัดตรัง แล้วพี่กับสมาชิกก็เริ่มมาเป็นทสม.ทสม.ก็คืออาสาสมัครทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน
ค่ะ
แล้วเขาก็ให้พี่เป็นประธานของอำเภอนะคะ
อืม
เราก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้น แล้วก็ขยายสู่ หมู่บ้านใกล้เคียง
ค่ะ
ไป เป็นวิทยากรการคัดแยกขยะ ที่ไปก็พาทีมงานไปไม่ว่าจะเป็นของเกาะสุกรเราก็ไปมา ของกันตังใต้
ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ดูงานของหลายๆพื้นที่เข้ามาดูงานการจัดการขยะเรา
ค่ะ การคัดแยกขยะอย่างนี้ค่ะพี่ต้อยคือมีกำหนดวันไหมคะพี่ว่าจะต้องเอามาขายได้ในวันที่เท่าไหร่ของเดือนอะไรแบบนี้ค่ะ
ของเราจะมีกติกาชุมชนนะคะ เราจะมีทุกวันที่ 20 ของเดือน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าการเปิดรับซื้อขยะเนี่ย เราจะกำหนดเลย แต่ก่อนนี้เราจะเปิดทุกวันที่ 20 มาตั้งแต่ที่เราทำมา แต่ก่อนเราจะเปิด 9 โมงปิด 5 โมงเย็น
ค่ะ
เพราะขยะมันเยอะ
ค่ะ อืม
แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยขยะของเราเนี่ย เริ่มจะไม่ค่อยเห็น นะคะ เราก็จะมีเอาเงินที่สะสมไว้อะแต่ละคนที่เขาไม่ถอน
ค่ะ
มาทำเป็นเงินกู้ หมายถึงว่าถ้าวันไหนไม่ได้กรีดยางตัดยางรายได้เปิดเทอม ไม่มีที่จะไปเอาเงินที่ไหน ของเราสามารถกู้จากเงินกองทุนขยะได้ใช่ค่ะ
มากู้เงินจากตรงนี้ได้อืม
กู้จากเงินกองทุนขยะได้ของเขา เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่เขามาฝากไว้
ค่ะ อ้าว
สมมติว่าคนขายขยะได้1,000นะคะ กว่าจะได้ถึง1,000เนาะก็นานเหมือนกัน
นานเหมือนกันใช่
1,000เขาสามารถกู้ได้ 3,000
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เขาจะผ่อนส่ง 5 เดือน 10 เดือน
อืม
ในส่วนตรงนั้นค่ะ
เห็นว่าก็มีขยายผลไปที่โรงเรียนด้วยเหมือนกัน
ค่ะใช่ ขยายผลไปที่โรงเรียน โรงเรียนก็เด็กก็มีการคัดแยกแล้วก็มีธนาคารขยะของโรงเรียนนะคะ
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนโรงเรียนก็มาขายให้กับเรา
อ๋อ
ทีนี้เราก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ดีไหมเพื่อความสะดวกสบายเด็กอ่ะจะได้เอากลับไปทำที่บ้านด้วย แล้วก็เข้าไปสอนในโรงเรียนคัดแยกขยะ
อืม ที่ศูนย์ของพี่ต้อยเป็นต้นแบบสำหรับ ขยะการแยกขยะและการบริหารจัดการขยะเลยก็ว่าได้นะคะคือเป็นต้นแบบแล้วก็ขยายผลไปที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ โรงพยาบาล
ขยายผลไปที่โรงพยาบาล
หมู่บ้าน
และรวมไปถึงในละแวกใกล้เคียงด้วยหมู่บ้านใกล้เคียงด้วยอันนี้ขยายผลไปที่ไหนแล้วบ้างคะพี่ต้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ที่ขยายไปในเขตของอำเภอปะเหลียนก็จะมีที่ซุโซะนะคะ
ค่ะ
ซุโซะนี่ค่ะก็เป็นขยะแลกไข่นะคะ ก็ขยายไปจุดเริ่มต้นจากนั้นมาก็ให้เขาต่อยอดต่อ
อืม อืม
นะคะ ในส่วนตรงนั้นแล้วก็ เหมือนกับเกาะสุกรเนี่ยเราก็ไปให้ความรู้
ค่ะ
แล้วก็ เขาก็ต่อยอดต่อ
อ
ในส่วนตรงนั้นืนะคะ
ม
ครับผมนายเด่นเสียไหมกำนันตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังครับ ครับ ด้านผู้นำนะครับชุมชนตำบลท่าข้ามนะครับ ก็มี ความ สำนึกรักนะครับบ้านเกิดนะครับแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมนะครับโดยผู้นำนะครับทุกหมู่นะครับทั้ง9หมู่ จะเป็นแกนนำนะครับให้ครัวเรือนในตำบลท่าข้ามนะครับ มาจัดเก็บขยะแยกขยะเพื่อลดปริมาณขยะภายในพื้นที่ของตำบลท่าข้าม นะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มธนาคารขยะในพื้นที่ของตำบลนะครับ ทุกหมู่นะครับแล้วก็มีผู้นำนะครับ รณรงค์นะครับจัดเก็บขยะนะครับ ทุกเดือนนะครับแล้วก็เพิ่มรายได้นะครับ ให้แก่นะครับครัวเรือนนะครับเป็นการเก็บออมนะครับ แล้วก็การรักษาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับแล้วก็อีกอย่างครับ หมู่5นะครับตำบลท่าข้ามก็เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับต้นแบบมาตั้งแต่ปี 2556 ครับแล้วก็มีธนาคารขยะนะครับ มาตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นต้นแบบของตำบลท่าข้ามครับผม
โรงพยาบาลปะเหลียนนะคะ เราเป็นโรงพยาบาลที่มีส่วนร่วมกับชุมชนนะคะเราได้มีนโยบายในการดูแลนะคะ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ โดยเราเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการ Green and Clean ค่ะ โดยใช้ นโยบาย 3 ข้อก็คือ Reduce Reuse แล้วก็ Recycle ค่ะ Reduce นั่นคือลดการใช้นะคะ โดยที่โรงพยาบาลเมื่อก่อนเนี่ยใช้ถุงพลาสติก เราก็ แนะนำว่าให้คนไข้ยกเลิกการใช้ถุงพลาสติก แล้วก็ใช้ถุงผ้าแทนนะคะ ส่วนการ reuse ก็คือการใช้เอาของที่ใช้แล้วมาใช้ใหม่ เช่นกระดาษในสำนักงานนะคะ ก็คือเราแทนที่เราใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่นะคะ เป็นการ reuse ส่วน recycle นะคะ โรงพยาบาลปะเหลียนเนี่ยมีธนาคารขยะนะคะ โดยให้เจ้าหน้าที่นะคะ เก็บลงหุ้นกันคนละ100 บาทนะคะ แล้วก็ให้เอาขยะเนี่ยมาขายนะคะ แล้วก็มีปันผลให้ทุกปีค่ะ สิ่งที่ได้กันนะคะก็คือ 1 รายได้นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมีรายได้จากการที่เก็บขยะรีไซเคิลมาขาย อันที่2ก็คือลดขยะในโรงพยาบาลได้ดีมากเลยนะคะ ก็คือในสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้ชุมชนท่าข้ามเนี่ยนะคะเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะ แล้วก็ ไม่เกิดมลภาวะนะคะ
ค่ะโรงเรียนบ้านสามแยกนะคะ โรงเรียนบ้านสามแยกเนี่ยเรามีกิจกรรมร่วมกับชุมชนในหลาย ๆ เรื่องนะคะ เพราะว่าลูกหลานของคนในชุมชนเนี่ยคือนักเรียนของโรงเรียนบ้านสามแยกนะคะ เราก็มีส่วนร่วมกับชุมชน นะคะ โดยเมื่อชุมชนเนี่ยมีการจัดตั้งนะคะธนาคารขยะนะคะ โรงเรียนก็ส่งเสริมการจัดตั้งธนาคารขยะในโรงเรียนด้วยนะคะ โดยได้ชุมชนเนี่ย ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการให้ความรู้กับนักเรียนนะคะในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ รวมถึงทางโรงเรียนก็ได้นำนักเรียนมา เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับที่นี่นะคะในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ โดยทางโรงเรียนเนี่ยได้ตั้งธนาคารขยะขึ้นพร้อมๆกับที่นี่นะคะ เมื่อโรงเรียนตั้งธนาคารขยะ โดยการให้นักเรียนเก็บขยะในชุมชนเป็นรายห้องนะคะ แล้วก็ฝากกับทางโรงเรียน เมื่อครบเดือนโรงเรียนก็จะนำ มาจำหน่ายที่นี่นะคะนำมาขายให้กับที่นี่นะคะ เป็นการมีส่วนร่วมกับชุมชนค่ะ
ส่วนการดำเนินการจัดการขยะมูลฝอยที่ถูกแยกออกมาจากขยะรีไซเคิลของที่นี่ ก็คือการนำขยะมาผลิตเป็นปุ๋ยหมัก เพื่อใช้ในการเกษตร อีกทั้งยังมีต้นแบบของการอนุรักษ์พลังงาน โดยใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ และพลังงานกลควบคู่กันไปอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับการอาชีพปะเหลียนของเรานะครับก็มีส่วนร่วมกับชุมชนเนี่ยโดยที่เรานำเอาโครงการชีววิถีเข้ามามีส่วนร่วมที่นี่นะครับโครงการชีววิถีเนี่ยเราจะดำเนินการด้วย 4 องค์ประกอบหลักนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเกษตรปศุสัตว์ประมงและก็สิ่งแวดล้อมที่นี่เราเน้นเป็นพิเศษในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือการที่ชาวบ้านเขามีเศษปฏิกูลเหลือใช้อย่างเช่นว่าเศษอาหารจากครัวเรือนเนี่ยเราก็จะมาส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยนำเอามาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพนะครับเพื่อที่จะใช้ทำเป็นปุ๋ยนะครับใช้ทำเป็นปุ๋ยสอนชาวบ้านต่างๆนะครับโดยใช้ศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ชาวบ้านก็จะมีเศษอาหารจากครัวเรือนมาทำเป็นน้ำหมักชีวภาพใช้ในภาคการเกษตรนะครับนี่ก็คือภารกิจหลักของวิทยาลัยการอาชีพประเดี๋ยวของเรานะครับที่เราดำเนินการกันอยู่โดยมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับ
น้ำหมักชีวภาพ ทำมาจาก ปลาสดหรือปลาที่ไม่ได้ใช้แล้วมันเป็นเศษปลาจากทะเลนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
เอามาหมัก ในอัตราการหมักปลา 50 กิโล30 กิโลหรือ50 กิโลเราจะใช้กากน้ำตาล10 กิโล
ค่ะ
น้ำ10 ลิตรหรือ20 ลิตร เอามาคนเข้าให้มันเข้ากันแล้วก็หมักไว้ประมาณ15 วัน
ค่ะ
แล้วก็เอามาใช้ รดผักรดต้นไม้ ได้ทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
การทำปุ๋ยหมักนะครับในเมื่อเราทำแล้ว เราจะต่อยอดการทำหมักเราก็ต้องเอาเศษอาหารจากครัวเรือนของเราที่เหลือเศษอาหารจากที่ เราทานแล้วเรามาผสมได้อีกนะครับ
ค่ะ
แล้วเราเอามา ใส่ปุ๋ย
ค่ะ
เอามาแจกชาวบ้าน
แล้วการแจกชาวบ้านนี้ค่ะบังคือจะทุกคนสามารถมารับปุ๋ยหมักได้เลยทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ เราจะนัดการทำปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ให้ชาวบ้านมาช่วยทำทุกวันที่ 20 ใครที่มีเศษ
20ของเดือน
20 ของเดือนนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับมา ใส่เอินสัสะ มาทำปุ๋ยหมักแล้วพอหมักไว้ชาวบ้านจะเอาไปใช้ที่บ้านก็ได้ครับ
ค่ะ
หรือใครที่มีเศษอาหารที่บ้านทำเองก็ได้ครับเพราะว่าเราจะมีกากน้ำตาลให้
ค่ะ อืม
เอาไปผสม ถ้าไม่มีกากน้ำตาลเราก็มี EM ผสมด้วย EM ก็ได้
คืออันนี้นี่ที่นี่ก็รับสอนด้วย
รับสอนด้วยและขยายไปที่ชาวบ้านและขยายไปที่โรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไป ทำให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าการทำปุ๋ยหมัก มันดีกว่าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์มันลดต้นทุนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กจะได้
คืออันนี้ที่โรงเรียนเขาก็มีสวนผักของเขาเขาก็ใช้เองด้วยทำเพื่อใช้เองด้วย
ครับ ใช่ที่โรงเรียน ครูจะให้เด็กปลูกผัก
ค่ะ
แล้วเอาน้ำหมักที่เราไปสอนให้เด็กมันหมักไว้ เอาไปใช้ รดผักครับ
อืมแต่ว่าที่นี่คือขยะทั้งหมดก็คือส่วนใหญ่จะเป็นขยะที่อยู่ในครัวเรือน
ใช่ครับขยะครัวเรือน
ก็คือจะมีการแยกขยะครัวเรือนมาเพื่อทำน้ำหมักที่นี่
ครับ
นะคะ
ขยะอินทรีย์คือเราแยกจาก เศษอาหาร
ค่ะ
บางที บางบ้าน อาหารที่เหลือแล้วเหลือจากเก็บแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ในถังเดียวกันหมด
อืม
แต่เราต้องให้ชาวบ้านแยกด้วยว่ามันเป็นขยะที่เอามาหมักได้หรือหมักไม่ได้
ค่ะ อืม
บางทีมันเป็นถุงพลาสติกเราก็หมักไม่ได้เราจะแยกให้เขาแยกใส่อีกถังหนึ่งที่เหลือเป็นขยะอินทรีย์เราก็มาหมัก
ค่ะ ค่ะ คือขยะส่วนมากก็จะเป็นนี่นะเป็นพวกเศษอาหารใช่ไหมคะบาง
มาผสมกับที่ ครับผมเป็นเศษอาหารจากเหลือใช้แล้วครับ
อ่าหรือไม่ก็เป็นพวกผักผลไม้
ครับ บางบ้านก็มีเยอะบางบ้านก็มีไม่เยอะ
ค่ะ
ที่บ้านผมก็ทำอยู่
อืม
เหลือจากเศษอาหารผมให้เป็ด เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ผมจะเอามาหมักเพิ่ม
อืม ค่ะ
เผื่อชาวบ้านก็จะมาสวม
ก็คือหมักได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ครับหมักได้ เรื่อยๆครับ
ค่ะ
เราหมักไป ใช้ไปครับเพราะที่บ้านผมจะปลูกผักเยอะ
อืม
ปลูกผักไม่ขาดเลยครับผมจะใช้
อืม
น้ำหมักตัวนี้ผสมกับน้ำ
ค่ะ
5 ลิตรหรือ10 ลิตรเราจะใช้4 ช้อนโต๊ะ
ค่ะบังคะเดี๋ยวให้บังเล่าถึงฐานพลังงานโซลาร์เซลล์ของที่นี่หน่อยค่ะ
ครับ ก็ โซลาร์เซลล์ที่นี่ใช้สูบน้ำนะสูบน้ำจากห้วยเข้าบ่อปลาแล้วก็รดผัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ใช้สอย อื่นๆอีก
อืม
อย่างแผ่นด้านบนนี้ก็ใช้แสงสว่าง นะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อไว้ อีกตัวด้านหน้าก็ใช้เป็นแสงสว่าง
ค่ะ
ซึ่งเราจะ
คือโซลาร์เซลล์ที่นี่มีกี่ตัวคะบังทั้งหมด
มี3ตัวครับ3 ชุด
สามตัว
อันนี้ชุดนี้สำหรับสูบน้ำ
สามชุด ชุดนี้สำหรับสูบน้ำอย่างเดียว
ครับแล้วอีกชุดหนึ่งก็ แสงสว่างพ่วงกับ
พวกไฟ
ไฟครับแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์หรือว่าไฟฉายไฟที่ไว้กรีดยางนะ
อ่า ค่ะ อืม
ครับ
แล้วแต่ละแผ่นนี่จะมีพลังงานประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณมันขึ้นอยู่กับไอ้จำนวน โหลดที่เราใช้นะครับเหมือนของปั๊มสูบน้ำอันนี้ก็ใช้ประมาณ150
ค่ะ
วัตต์
ค่ะ
แล้วของแสงสว่างด้านนอกซึ่งใช้สปอตไลท์ด้วยก็ ใช้ประมาณเป็นใหญ่คือ275 วัตต์
อื
ซึ่งใช้สปอตไลท์ได้ประมาณ
ม
3-4 ดวง
ค่ะ
ครับ
อันนี้ทั้งหมดนี่บังได้แบบไป test สำหรับ ครัวเรือนหรือยังคะว่าถ้าเกิดเป็นครัวเรือนนี่ต้องใช้กำลังเท่าไหร่อะค่ะสำหรับโซลาร์เซลล์
อ๋อ ก็ได้ไปใช้ที่ กระชังเลี้ยงปลานะซึ่งเขาห่างไกลจากสายไฟ
ค่ะ
แรงสายไฟฟ้าแรงส่ง
อืม ค่ะ
ที่ลำคลองลำห้วย
อืม
ก็ได้ไปติดให้เขา2 แผ่นซึ่งจะใช้ ส่องสว่างที่กระชังปลาแล้วก็
ค่ะ
ใช้แบบ ต่อทีวีด้วยต่อพัดลมด้วย
อืม
ต่อวิทยุด้วย
ค่ะ
ซึ่งจะเหมาะในการ ห่างไกลกับ สายส่งไฟฟ้าครับ
อืมคือโซลาร์เซลล์ที่นี่จะเหมาะกับพื้นที่ที่ห่างไกลจากสายส่ง
ใช่ครับ
บังก็จะไปช่วยติดโซลาร์เซลล์สำหรับพื้นที่ที่ห่างไกล
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
คืออันนี้จะใช้ได้สำหรับนี่คือถ้าเกิดสมมุติอ่ะหนูลองประมาณให้ถ้าสมมติบังให้ลองคิดถึงบ้านเรือนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะจะใช้กำลังประมาณเท่าไหร่คะบัง
ครับ ก็ ใช้ไฟประมาณ ใช้ระบบใหม่นะคือใช้ระบบ on grid
ค่ะ on grid
ซึ่ง ใช้ร่วมกับการไฟฟ้า
อ่า
ซึ่งสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณหนึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนแผงครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่า ไอ้ค่าไฟเดือนละ1,000อย่างเนี้ย
อืม
เราก็ใช้ประมาณ4แผง
อ่า
4แผงก็ลดค่าไฟไปเดือนละ ประมาณ500-600 บาทต่อเดือน
ลดไปได้500-600 บาท
ครับ
อันนี้พูดถึง on grid กับ off grid นิดนึง on grid นี่คืออะไรคะบัง
ครับ on grid คือเชื่อมกับกระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะ
แต่ off grid นี่ คือใช้แปลงจาก แผงโซล่าแล้วก็ลงมาแบตเตอรี่
ค่ะ อ่ะอย่างอันนี้ถ้าพูดง่ายอันนี้คือ off grid
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเป็นบ้านเรือนทั่วๆไปก็จะใช้เป็น on grid
On grid ครับ
อ่าก็คือใช้ร่วมกัน
คือใช้ร่วมกับ ไฟบ้านเพื่อลด
ค่าใช้จ่าย
ค่าไฟ ต่อเดือนครับ
อืมอันนี้บังมีทดลองใช้ที่บ้านแล้วหรือยังคะ
ทดลองใช้แล้วครับ
ทดลองใช้แล้วลดค่าไฟได้เดือนเท่าไหร่คะ
ครับ นั่นประมาณ500 บาท
โอ้ลดได้500 บาท
ครับ
500 บาทอันนี้คือเป็น on grid แล้วการติดตั้ง
on grid
on grid แบบที่บ้านอย่างนี้อะค่ะบังมันมีต้นทุนประมาณเท่าไหร่คะ
ต้นตกประมาณ40,000ครับ
40,000 บาท
ใช่ครับ
แต่ว่าเราลดค่าไฟได้เดือนละ500
ครับ
สำหรับต้นทุน 40,000
จุด คุ้มทุนอยู่ที่ประมาณ3 ปีครึ่ง
3 ปีขึ้นก็จะคุ้มทุนที่เราติดไปแล้วแต่ว่าเราจะใช้ได้ไปตลอดเลย
ครับ ใช่ครับ ใช้ได้ตลอด
เออแล้วแต่อย่างตัวแผงโซล่านี่มีเสื่อมสภาพบ้างไหมคะบัง
แผงมันอายุการใช้งานประมาณ20-25 ปี
20-25 ปี
ครับ ถ้าเหมือนชาวบ้านเขาจะอยากจะใช้ก็แผงมันจะแพงไปนะ
อืม
ก็แนะนำให้ใช้แผงมือสองซึ่งมีคุณภาพ
อ๋อ
ใกล้เคียงกับแผงมือหนึ่ง
จริงๆคุณภาพของมือสองก็ไม่ได้น้อยหน้ามือหนึ่งเลย
ไม่แต่ว่าราคาถูกกว่ากันเยอะ
ไม่ได้จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องใช้มือหนึ่งก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
และอย่างศูนย์พลังงานที่นี่ค่ะคือถ้าเกิดมีชาวบ้านอยากจะได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้โซลาร์เซลล์คือสามารถมาขอคำแนะนำที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ ที่ศูนย์เรียนรู้ตำบลท่าข้าม
ค่ะ
แล้วก็ชมรมพลังงานทดแทนที่ผมทำอยู่ก็
อืม
ให้ความรู้ อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจ
ค่ะ
ที่จะเรียนรู้การ ใช้พลังงานทดแทน
ค่ะ ค่ะบังเดี๋ยวให้บังพูดถึงตรงนี้นิดนึงตรงนี้นี่คือเรียกว่าอะไรคะบัง
ครับ อันนี้โซลาร์เซลล์ขนาดพกพานะเหมาะสำหรับเดินป่าหรือออก
ค่ะ
พื้นที่ไปที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ค่ะ
อย่างลงทะเล fishing อย่างเนี้ย
อ่า
เดินขึ้นภูเขาอันนี้ท่องป่า
อืม
เราก็สามารถพกพาไปได้สะดวก
พกพาไปได้ทุกที่เลยเหรอคะบังอันนี้
ใช่ครับ เราสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ แล้วก็ชาร์จ power bank ได้
อ่า
แล้วก็ไฟที่จะไว้สำหรับกลางคืนก็ได้ก็ชาร์จได้
อ
มีหัวให้เลือกใช้หลายไซส์อยู่
ืม ค่ะ
ครับแล้วก็ จะสะดวกมากครับคือ สามารถพับเก็บแบบนี้เลยเก็บแบบนี้พกพาได้สะดวก
เก็บแบบนี้เลยโอ้ พกพาได้สะดวกแล้วเวลาแบบถ้ารับพลังงานจากแสงอาทิตย์นี่คือเราก็กาง
ก็เปิดได้เลย
เปิดทิ้งไว้เลย
ครับ ครับ
ประมาณกี่ชั่วโมงอะคะบางถึงจะได้พลังงานสำหรับชาร์จโทรศัพท์
ใช้โทรศัพท์ ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเรา เครื่องชาร์จ ว่ามันขนาด ใช้ไฟเท่าไหร่
โทรศัพท์เรา advance ขนาดไหนนะ <laughs> โอเค
แล้วก็แสงแดด แล้วก็เนี่ยขนาดแสงอยู่ในร่มมันยังทำงานเลย
อืม
เพราะมันไวแสงมากตอนนี้
อ๋อคือแสงนิดเดียวก็สามารถเก็บพลังงานได้แล้ว
ครับ จะไม่ จำเป็นต้องเอาโดนแดดจ้าๆหรอก
ค่ะ
เนี่ยไฟจะ
คือกางทิ้งเอาไว้ได้เลยนะถ้าเกิดสมมุติอยากจะให้
ได้ครับตั้งบนหลังคารถตั้งบนโต๊ะกลางแดดก็ใช้ได้สะดวก
อ่า อืม
เล็กกระทัดรัด
อันนี้ขนาดประมาณเท่านี้ค่ะบังราคาเท่าไหร่คะถามนิดนึงขออนุญาตถามนิดนึง
เมื่อก่อนซื้อมาประมาณ 3,000 กว่าบาท
อืม
แต่ตอนนี้น่าจะ ไม่ถึงพันแล้วล่ะนะ
น่าจะ น่าจะถูกลงแล้ว
ถูก ลงมากแล้ว
ค่ะ
แผ่นใหญ่ก็เหมือนกันเมื่อก่อน10,000 กว่าบาทตอนนี้ก็เหลือประมาณ
อืม
3-4 พันแล้ว
คืออันเนี้ย
ถูกลงเยอะแล้ว
อันนี้นี่เหมาะมากสำหรับคนที่ไปเดินป่าออกทะเลไปเกาะหรืออะไรที่เราไม่สามารถใช้ไฟฟ้าได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เราก็สามารถพกไปเพื่อรับแสง
นะ ใช่ครับ
แล้วก็ออกมาเป็นพลังงานแล้วก็ชาร์จไฟได้เลย
ใช่ครับ ใช่
อืม
สะดวกมาก
สะดวกมากเลยนะคะ
เล็กกระทัดรัด
การแก้ปัญหาขยะไม่สามารถแก้ได้ด้วยตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งที่ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียน ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การมีแผนงานที่ชัดเจน และการดำเนินงานที่เกิดขึ้นจริงนั้น คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของการบริหารจัดการขยะที่ชัดเจนที่สุดค่ะ